อ่าพี่คะ วันนี้หนูมาซ่อมแอร์มิตซูนะคะ ถ้าถ้าแอร์ของพี่เป็นลักษณะคอยล์ร้อน มีแผ่นกริลกลมๆนะคะ ลักษณะถ้าหนูยืนอย่างเงี้ย ยืนตรงๆเงี้ย ลมร้อนไม่ เขาจะไม่ปะทะออกมาที่ลำตัวเราเลย แต่ลมร้อนอะออกตรงนี้แทน ออกตรงช่องนี้แทนตรงนี้ร้อนเลย ใช่ไหม
ออกด้านข้าง
ก็คือมันมันจะ
มันตีมันออกแบบให้ฟูออกข้าง
มันจะตีเป็นวงกลม ลมร้อน
มันรอบนอก
ตีวงกลมรอบนอก
มันถึงร้อนไง
ตรงเนี้ย ตรงนี้จะร้อน แต่ด้านหน้าไม่ร้อน ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองไปเทียบดูว่าแอร์ของพี่ จี ที ฮะ จี ที จี อาร์ เขาออกด้านข้างไหม ถ้าออกด้านข้างอ่ะ ก็สามารถจะลอง จะลองแบบใส่แผ่นกริลดูก็ได้นะคะ เผื่อมันจะสามารถดูดลมจากตรงเนี้ย เข้ามาออกด้านหน้าแล้วส่งออกไปนอกอาคารก็จะช่วยกระจายความร้อนที่ระอุอยู่ตรง สามตัวคอยล์ร้อนนั้นได้ค่ะ เดี๋ยวลองไปดู จี ที ใช่ไหม เดี๋ยวไปหาก่อน หน้ากากมันคอยล์ร้อนเป็นแบบนี้ปะ แต่น่าจะเหมือนกันนะ
เหมือนกันมิตซูออกแบบ